สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Zen Walan ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ กับ Minecraft มินิเกมที่มีชื่อว่า Hide and Seek ครับท่านผู้ชม ซึ่งมินิเกมนี้ก็เป็นเกมซ่อนแอบใน Hive E U หรือเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้เล่นไอ Cowboy West Indian เหมือน episode ก่อนนั่นแหละครับท่านผู้ชม นะเนี่ยผมผมจำได้ว่าผมเล่นภาควัวนี่จบไปแล้วนะ แต่ว่าก็เล่นอีกสักรอบก็ดีนะครับ ภาควัวเนี่ยผมจำได้ว่ามันสุดสิ้นสุดตรงนั้นอะขอบรูปนั่นนะครับ โอเค เอิมผมขอโหวตโวโลตัสแล้วกันครับ เอิม ท็อป วี ห้า โอเค โลตัสชนะ วู้ ผมชอบโลตัสแฮะ โอ้ เลือกไม่ไม่ถูก อ่า เอา bookshelf ละกันนะครับ อีกสิบวิก็จะเริ่มแล้วครับ อืม ก็ทนไปหน่อยแล้วกันอะทนดูไปหน่อยแค่ห้าวิแล้วเนี่ย คือมันจะไปพักอัว มันจะไปจบไอ้ตรงนั้นอะไอ้ ตรงต้นไม้นั่นอะตรงรูปต้นไม้ โอเคไป ไป ไปเลยครับท่านผู้ชม ไปไปไป ไป ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะ work เพราะคนส่วนใหญ่จะ ชอบ อ้าว พวก สวัสดี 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 เออ นี่พวกเรา โอเค แล้วก็อยู่แบบนี้ไปให้มันเนียนๆ ปอลอมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เออ ตรงนี้มีคนซ่อนเยอะนะ เออ อืม Hide and Seek ตอนนี้ hider จะมาก่อนนะครับ เฮ้ย Seeker มาแล้ว Good luck อืม แป๊บนึงครับ Good luck guys อ่ะเขียนบอกท่านผู้ชมคนอื่นๆ เฮ้ย ไม่ใช่ท่านผู้ชม ต้องบอกคนอื่นๆไปด้วยนะครับว่า good luck guys good luck อ่า ขอให้โชคดี นะครับ เราคงไม่พิมพ์ภาษาไทยหรอกเพราะ โอ้ นั่นมัน Seeker นี่นะ นั่นมัน Seeker มาอีกคนแล้วเฮ้อ Don't find me please อย่าหาผมเถอะ please <laughs> อย่าหาผมเด็ดขาด อย่ามาทางนี้นะ ไอ้เจ้า เอิมเชลต้า the cat อะไรนะเชลล่าหรือเชลต้า ผมมองไม่เห็นครับ เชลล่าหรือเชลต้า ช่างมันนะครับ ท่านผู้ชม ผมว่าตรงนี้มันก็ดีนะ แต่ว่ามันยังไม่ดีไม่พออ่ะ กลัวโดนเจออ่ะ เอิมทางที่ดีก็น่าจะไปในที่ที่คนไม่ค่อยไปกันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ต้องเป็นที่ที่เนียนด้วยนะครับ เขาถึงจะไม่เจอเรานะครับท่านผู้ชม อ้าว เฮ้ย ไอ้ bookshelf แกจะแกล้งอะไรฉันอีกฮะ เอิมผมคิดว่าเราน่าจะไปที่อื่นกันนะครับ เพราะผมว่าตรงนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เอิมหวังว่าเขาจะไม่รู้นะครับ ว่าผมคือตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนั่นแหละ อ้าเราได้ดาบแล้วครับลืมมอง เราได้ดาบแล้วเย่อ่ะ ขอยืมพวก ขอยืมหน่อยนะ อืม นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ แล้วเราอาจจะชนะนะครับท่านผู้ชม
เป็นบล็อกหรอว่าแล้ว
เออ ว่าแล้ว เออ ฉันเราก็คงต้องมาซ่อนตรงนี้ซะแล้วสิ หวังว่าจะไม่มีใครเจอนะครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชม
ประมาณสองนาทีนี่ผมว่า เราน่าจะขึ้นไปแอบข้างบนบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าข้างล่างนี่มันดูไม่ปลอดภัยยังไงชอบกลนะครับ แต่ข้างบนในอีกแง่หนึ่งก็คือด้านบนก็ไม่น่าปลอดภัย เกือบแล้ว เกือบแล้วครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้ว ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้ว ตรงนี้มันไม่ปลอดภัย ผมบอกแล้วท่านผู้ชม ไม่มีใครเชื่อฟังผมเลยปอลอเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยนี่นานลืม ช่างมันนะครับ โอเค ต่อครับ ต่อมาก็วิ่งหนีสิครับ เอ้ยไม่ใช่ต่อนั้น เอิมตรงนี้เรือนี้มันซ่อนไม่ work นะครับท่านผู้ชม เอิมตรงนี้กัน <laughs> บอกว่าเขาจะไม่รู้นะปอลอที่จริงก็น่าจะรู้นี่นะ ใครมันจะโง่มาตรงนี้เนอะเออไปว่าเขาอีกเออ
เข้ามาแล้วครับ
<laughs> เขามาแล้ว โอ้เซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่มีธนูอ่ะ เดี๋ยวใช้แป๊บ This server don't have bow อืม ใส่หน้าร้องไห้ไปด้วย เฮ้ย เขามาแล้วครับ เขามาแล้ว ไอ้ bad boy เนี่ย bad boy เขาจะมาหาผมชัวร์เลยครับท่านผู้ชม ชัวร์เลย ชัวร์เลย หรือเปล่า หรือเหมือนเขาจะมองมาทางผมนะครับ แต่เขาไม่รู้ทางขึ้น อ้าวสวยแล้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 วเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาพูดฉันรู้นายมีจิตใจที่ดีว่าเพราะฉะนั้นอย่าทำร้ายกันเลย อย่ามองตาด้วยนะขอร้อง อย่ามองตานะ ขอร้อง เออผมยังไม่อยากตายเออผมยังบ่อยากตายอ่ะ เขาจะจับผมมาอยู่ครับท่านผู้ชม ไม่โอ้โหใส่เรามากเลยครับท่านผู้ชม เราคงจะไม่ขึ้นบันไดนะคะ เพราะว่ามันไม่ทันอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ผมรู้ครับ ผมรู้ครับเพราะผมเก่ง เฮ้ย ชมตัวเอง ไททานิกช่วยฉันด้วย no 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 ใครก็ได้ช่วยผมทีครับท่านผู้ชม ความแตกนี่ไปครับสามสิบวิครับเราจะรอดหรือไม่ แต่ที่รู้เลยครับว่าเราเกือบตายแล้วครับท่านผู้ชม เราเกือบตายแล้ว เราต้องเยอะ เราต้องรอด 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 ตั้งสติดีๆ ตั้งสติ ตั้งสติ ใช่แล้ว ตั้งสติ อีกยี่สิบวิ แค่วิ่งไป วิ่งไป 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 สิบวิ ไอ้ bookshelf ตรงนั้นเนี่ยของปลอมชัวร์เลยครับท่านผู้ชม ไม่นะ ไม่นะพวกมามาวิสี่วิสามวิสองวิหนึ่งวิหนึ่งวิจีจีโอ้โห โอ้ ว้าว เอ็ม so อ้าวเขียนไม่ทันน่ะแล้วผมรอดครับท่านผู้ชมเย้และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิดีโอนะครับอ้าวตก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 ครับท่านผู้ชมตก อ่าและนี่ก็คือหนึ่งวิดีโอสำหรับ Hide and Seek นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย